เอาสองอัน สอง แล้วมาหลิ้นนำน้องเด้อ บ้า
พอดีดิ ลืมกับไร พอดีกินเด้ มันดู ถ่ายเอา แม่นนะ เขากำลังกิน เห็นเนาะ
สบายดีพี่น้อง สวัสดี ลูกกายามมื้อแลงพี่น้อง มื้อนี้นะ หลายผู้หลายคน อันนี้ก็ผู้สาว เออ บ่แม่น ลืม ผู้สาวส่ำน้อย เพิ่นลูกกล้าไวๆ มากับลูกชายเพิ่นพี่น้อง มื้อนี้ก็หม้อสิแล้วในตานี่พี่น้อง ลกตะวานนี่ ยืดยึ่งยืดยึ่งอยู่ มื้ออื่นก็ดำ อยู่ตู้เพิ่นแม่ใหญ่นอนกับหลานนี่พู้น ท้องฟ้าก็จึงแจ้งครึมๆ มืดๆ ถึงว่าได้วันหนึ่งเป็นอันจึงลึงจึงลึง พอดีอัน คือฮอดผู้ลางคน <laughs> กะบ่ฮ้อนบ่แดดพี่น้อง พอดีลก พอดีทำ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพี่น้อง บ้านไฮ่บ้านนา บ้านนอกบ้านนา นางก็ได้หลายกว่าหมู่พี่น้องมื้อนี้นะ ผู้ <laughs> ได้หลายอยู่ได้มื้อนี้ได้ ทันหมู่ทันคู่อยู่พี่น้อง นาตาลีลกทางนั้นก็ได้จิก ทางนี้ยายแต๋วลกกับยายบูน ทางนี้นางเป้กับอันแม่บักอันนั้นนิว จักคนลกมื้อนี้ สี่ ห้า หก เจ็ดคนพี่น้อง ก็ได้หลายอยู่ได้ ผู้ดีดำ มื้อนี้ก็ตื่นแต่ดึก ดำไฮ่ดำนาพี่น้อง ชาวไฮ่ชาวนาตื่นแต่ดึกลุกแต่เช้า ก้นซี่ขึ้นฟ้า หน้าซี่ หน้าลง หน้าซี่ลงดิน ดำไฮ่ดำนา โอ้ย พี่น้อง อันนี้ของนางยังบ่ได้มัด ลกไว้ ย่างเหยียดเอ็นก่อนนี่เด้ มุ่นเบิดพี่น้อง เตะไปเตะมาขี้ตมเต็มเบิด เจ้าของบ่ให้เบิ่งก็ซ่าง มีแต่ขี้ตม เพราะว่านาตาลีน่ะบ่ได้ใส่กูบ ฮ้อนพี่น้อง เปิดออกเลย ประชาธิปไตยเลย มันฮ้อน มันอบ มันอบ มันทั้งบ่อยากใส่ เพิ่นว่ากล้าตานี่น่ะหยาบ ลุกยากพี่น้อง เพิ่นว่า ตัวพุ่นน่ะลุกง่ายพุ่น ทางยายแต๋วเพิ่น สาวยืดสาวใหญ่อยู่ คือสิได้หลายไวอยู่ ค่ำเลยพี่น้อง ค่ำเข้าค่ำแล้ว ดูดน้ำใส่อัน ตะกร้ามันปูด มันปูดก็คือว่ามันลกยากพี่น้องขี้ดินติดนะมันเป็นก้อน มันเป็นแผ่นเอื้อนว่ามันปูด เดี๋ยวถ้าเบิ่งอันน้ำใยสมบูรณ์ เพิ่นลุกได้หลายเด้พี่น้อง เดี๋ยวจะไปนับเบิ่งน้ำเพิ่น ตอนนี้ก็ได้หลาย เฮ้ยจักสิมอดแล้ว เครื่องจักรสิดับสิมอดเลย มื้อนี้หลายอีหลีพี่น้อง ถ้าเบิ่งมันอัน ทำยายสมบูรณ์มาเพิ่นนับเนาะพี่น้อง โอ้ยกล้องคือจับจังซี่ เรียบร้อยหันใจนำบ่ทัน เบิดแล้ว ดับเองป้าหันบ่หรือว่าปิด อันนั้น มีแนวอัดอันนั้นอัดมันระดับพี่น้อง เฮ้ยประมาณได้เท่าใดเฮ้ย สมบูรณ์ เออยังนับอยู่ โอ้ เพิ่นได้เยอะเลยพี่น้อง โอ้เพิ่นกำลังนับจะพอถามเพิ่น นับเข้าไป ไว้นะเฮ้ย เออกล้ามันลุกง่ายอยู่นี่นะ จักหมาดจักร้อย
ก็ได้89
89
89แล้ว
89แล้ว90บ่บัดนี้นะ
90ตัวนี้
เออ89 90 100แม่นบ่ โอ๊ยนั่นก็ลุกหน้าลุกหลังหน้าบ่ปิด ตัวนี้นำเด่นเนาะเฮ้ยเนาะบูนตัวพี่นำเนาะ ทางพี่เลย
มาแต่เว้นก็สิไข่คนนี้ดอก
ทางพี่น่ะจื้ออยู่บ่
2 โมงปลายอันนั้นน่ะ100
เออ ตัวนี้ก็ช้อนร้อยเลยเนาะ
บอกให้นางเจกนับคืนอีกเด้อ นับล้ำอีก
มื้ออื่นก็มาอีกเคย
แม่มึงรู้
กล้าลุกง่ายบ่อยากมา กล้าลุกง่ายบ่อยากมาบ่
เออมันอยากมาน่ะข้านแม่มึงรู้คนใดว่าสิลบนะบ้านเสิร์ช
เออ
บอกว่าจะบ้านคืนอยู่นี่
กล้าพอดีโลกพี่น้อง พวด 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 ทางพุ้นก็จ้าวเข้าไป จ้าวเข้า จ้าวเข้า ค่ำแล้วพี่น้อง เมือลูกหาผัว <laughs> ลูกผัวถ่าอยู่เฮือนพี่น้อง จ้าวเข้าไป นางก็สิไปหลกต่อพี่น้อง แล้วจั่งนำมาเบิ่งอีก เพิ่นได้ 200 ยายสมบูรณ์พี่น้อง มื้อนี้นะ กับลูกชายเพิ่น
ยังอีก 10 มัด
ฮอดนั่นแหละ
เอาอีกมัดหนึ่งก็พอ ฮอด 5 โมง
ได้จักมัดเท่านี้นะเฮ้ย
แม่ก็ได้
จักมัดเลย
10 บ่แม่ เอา 10 บ่
มัดก้า <laughs> มัดก้าอีแป้งหั้นนะ โทษ ขอโทษ ไฟหัวดังเพิ่นลืมพี่น้อง โอ๊ย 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 คือเดินคักแต่แป๊บมึงถูกไป อันนี้นะ คักเนาะ มันโนนคักได้ พี่น้อง มัดก้าหลานสาว เฮียนมัด
ไอ้ดำก็ทำแล้ว
ไปหายายบูน ไปสัมภาษณ์ยายบูนพี่น้อง เพิ่นหลกได้หลายมัดได้ ก็ได้หลายอยู่พี่น้อง มื้ออื่นทับสีดำ เต็มสติงเลยผู้ แม่นเบิดแถวนี้นะ ดำ ดำเบิดแล้วก็มาหลก หลกพอแล้วก็ดำพี่น้อง มันจั่งบ่เมื่อย สบายดีเฮ้ย ได้จักมัดละเฮ้ย ฮอดร้อยเท่าใดเลย
เออ ฮอดแล้วแหละ
ร้อยเท่าใด
มันก็ได้ 106 มัด
กับเท่านั้นเป็น 200 เนาะ 206 มัด เก่งมาก เลิศ เออ กลางเว็นผัดบ่มาเว็น จนว่าบ่ายโมงจั่งมา
แตงสร้างหน่วยปลาย
<laughs> เพิ่นหลกไวเด้พี่น้อง ก้าเพิ่นน่ะไวๆ เพิ่นหลกก้าเก่ง มาเบิ่งคนหลกก้าเก่งก่อน พู้น
แต่ขึ้นดาบสวน
อย่าลืมหันใจเด้อเฮ้ย ไวเด้พี่น้อง นางนกนะ กระสมกับนางได้ 206 มัดพี่น้อง นาตาลีก็เอาไว้เฮียน ยาได้ดมยาหม่องอยู่ เมือบ่แลงก็เมือทายาเขียวยาหม่องพี่น้องเอ้ย หอมขับบ่เทือนนะ
น้อยหนึ่งจะว่าเบิดบ่จัก
เออ ทาทั่วเข่าสอดแอว
ท้องน้ำเต็มตื้อ
อยู่ไส
ใส่กระสอบปูนค่ะนี่แล้ว เออ แนวนำลาว ฝนตกถือเปื่อยเบิด
อ้าว คือเปื่อย
โจกจักได้มันหญ้าอ่อน เขาว่าเนื้อมันอ่อน
โอ้ มันฝนตกห้ำมันหลาย
โอ้ย ว่าฮักขานิ้วมือเนี่ย
แม่น ท่านก็ได้แกงหน่อไม้นี่เนาะเฮ้ย
โอ้ย ผักที่หอม
แกงใส่ข้าวเบือ ข้าวเบือหลายๆ เนาะ
แม่นเลย แต่ตอนที่ใหญ่ครับ
แม่น แล้วก็ปลาแดกอึ่งนำเนาะเฮ้ย เฮ้ยบูน ใส่ปลาแดกอึ่งนำเนาะ
โอ้ย ปลาแดกอึ่งไก่มันอันเปื่อยๆ ในจังหน่อย
เออ แซ่บ ดูมัดกล้าเพิ่นพี่น้อง แม่นเบิดแถวนี้นะ ส่ำสิดำ นางก็ไปมัด ก็ยังบ่ได้มัดให้พี่น้องมาเบิ่ง ย้านเพิ่นเมือก่อน ค่ำแล้วพี่น้อง ตะเว็นก็สิตกดินเนี่ยนะผู้ อย่าพาตกได้ถ่านางเลยเด้อ ยังบ่ได้แล้วได้ บรรยากาศยามแลงพี่น้อง โอ้ย มันม่วนคัก สอนหลานมัดกล้าผู้ มัดกล้านาตาลีก็งามอยู่เด้อพี่น้องผู้ เป็นรูปเป็นรอย อู้ตกออกอยู่ ผู้ งามอยู่ได้เฮ้ย มัดกล้านางก็พอได้นำหมู่อยู่ได้ พู้น โอ้ย ใหญ่โพดเฮ้ย ก้องก็ได้ ลมยามมื้อแลงพัดเย็นๆ พี่น้อง ยังบ่ได้ขึ้น ยังอยู่คือเก่าพี่น้อง บ่ได้ยอม <laughs> ตะเว็นตกดินแล้ว ยังไม่ได้ยอมเลย ยายแป้งเก่งนี่เบิดเลย แต่พวกดังไฟควันกุ้มๆ เพิ่นจูดอันน้ำผีหมอกพี่น้อง ไถไว้มื้ออื่น ถ้าพูดนะ ไว้ดำมื้ออื่น นางก็เมื่อยพี่น้อง เว้าหัวบ่ออก ถ้าพู้นฝนก็สิตกแล้วพี่น้องเอ้ย มืดครับ มืดกอกมาแล้วพู้น
ง่าย
เออ
ฮากมันนี่
ฮากมันลุกง่ายแล้วแบบนี้นะ ทางพู้นเพราะว่า
หัวโดน
หัวชักหัวขวม เออ มันฮากหลาย เฮาดึงนั่น หัวชักหัวขวม อันนี้มันฮากหน่อย ส่ำสิดึง
โป้
แต่ผู้บันดำโป่งนะผู้ ทางโป่งแล้ว ยังบ่ได้ขึ้นนี่พี่น้อง ทางโป่งเลย
มันกล้ามือเศร้าเลยเนาะ
เออ ตอนนั้นของมื้อเช้านี่ ตอนนั้นน่ะ เพิ่นนับ
ของยิงนิด
ประมาณนั้น เออ แม่นแหละ อันนั้นของนางทางนั้นน่ะ หากแต่ว่ามันลุน มันปนตัวเก่านำได๋ ของนางนะ
ไส
ของเองนะปนตัวเก่านำทางพุ้นนะ
พู้นของเก่าอยู่พุ้น นี่
นี่ แถวนี้
ตัวนี้
แสดงว่านางได้เยอะมื้อนี้นะ แถวนั้นแม่นเบิดนะ มืดฝนมาแล้วพี่น้อง
อันผู้เมือเฮือนน้อยฮอดไสนะ ขนาดนั่งนะ เออ
ของใหม่เลยเนาะ
เออ
ของไผวะ
เจ้าของโต
ของเองเนาะ
นางได้ 115 มัด
ของเองตัวนี้ เออ ใหม่เบิด
เก่งมาก 115 มัด
เฮียงอันนั้นน่ะ
กำลังนับกล้าพี่น้อง
โอ้ ลกมื้อเช้านี่นะ จุ่มนี่ ใช่ปะ
ใช่
จุ่มนี่บ่วะ
ก็สิแม่ก็จุ่มนี่
จุ่มนี่บ่วะ วานนี่เนาะ นี่เนาะ
ของจุ่มปานิดวานนี่ อันนี้ของโตแน่
ลงหน้าลงหลังแล้วมัน
นี่ของเตงนั่นจุ่มน่ะ ไปหาจุ่มนั่นน่ะ ข้างสมบูรณ์ไปพุ้น
ได้แค่ร้อยเฮ้ย <laughs> เบา ลิ้นพันกัน
เออ แค่นี้แหละ
ของผู้นี้นะฮู้แล้ว ฮู้รายละเอียดแล้วพี่น้อง
ตัวหน้าผู้นี้เหรอ
200 เนาะเฮ้ย ตัวนะ
215
215 มัด เก่งค่ะ เลิศค่ะ
โอ้ย สองคนนั่งเลย กับอันบ่าวผู้ผิด
มัดใหญ่โพดแป้ง
ยับออกไป ยับออกไปจักหน่อย
ยับออกไปจักหน่อย
เอาผู้ได้เซิงใบวีมันน้อยๆ นะ เออ
เออ ยับออกไป เบิ่งไปตามที่เบิ่ง
เพิ่นเฮียนมัดก้า อันนี้เอาครึ่ง
เออ นี่แนวนี้เด้อ นี่แม่เฒ่านี่บอก เอาเน้นไว้สิบ่ เน้นไว้แบบนี้ แล้วมามัดอยู่ในนี้นี่ เออ โอ้ย แล้วมาล้มฝุ่นเลย
มันสูงโพด
เออ
โอ้ย ล่างมองได้ เออ อยู่พุ่นนะ
ล่างขี้ตัวมันอยู่ลุ่มพุ้นเด้อ เปิดฟืนเปิดไฟทางพุ้นก็ได้
ก็ได้ 215
เอานับแต่อันห้ามัดนะ เอาให้ เออ ไปเลยดีกว่า
ลุง ลุงเกิบลุงเบอร์บ่
อันนี้มื้อเช้านี่ติ
เบิ่งมันก็เหี่ยวเหี่ยวมื้อเช้านี่นะ
ของอีนิดหน่อย
มื้อเช้านี่แม่นบ่ นี่ตัวนี้ มาก่อนเด้อ
ค่ำแล้วเขียดฮ้องพี่น้อง
วานนี่เลย แม่นบ่แดง
ตัวได้สำลงมื้อเช้านี่
มันลงกัน
มันลกในนี่แหละมื้อเช้า
นางลกบ่อยู่ นางย้ายบ่อน
มาจุ่ม
เออ โตนับแล้ววานนี่นะบ่
เอ็งจังนับเช้านี้
เอ็งนับมื้อเช้านี่
อุ้ย ลืมกุบลืมหมวก
ไม่ นี่ อันนี้
ลืมแยกไว้ ผัดพะลกแล้วผัดวางรวมกันพี่น้อง ลืม พอจะลกเอาลกเอา
บ่นับนะ รวมมื้อนี้
ฮัลโหล มักฮัลโหล ไผดัง เฮ้ย โทรศัพท์ดัง ผู้อยู่ป่าผู้
เบิ่งมันจุกกับแม่นละของวานนี่ ของวาน
เอาละค่ะพี่น้อง แล้วขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ เด้อ วันนี้พามานั่นเบิ่งลกกล้าลกมุ้งพี่น้อง ไปแล้ว คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สบายดี สวัสดี
นี่นะสิบ่ฮอดบ่ร้อย
ยายแก้วนะเพิ่นลกกล้าม่วน ยังบ่ได้เซาอยู่พี่น้อง
มัดกล้าแตงวางนี่
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
19
19
19 นี่เป็นยังไงบัดนี้นะ
190
เออ 19 นึกว่า 20 แม่นติ <laughs> นี่แหละพี่น้องเอ้ย เฮียนบ่
ของขบุญใส่
เฮียนบ่ฮอดบ้านฮอดเมือง 19 เพราะว่าเขาว่า 190 เพราะว่า
ของขบุญก็ 200
ก็เป็น
390
200 กับ 390 ก็
ปลายนาง
400 ปลายลาวนี่
เออ
รวมเป็นเท่าไหร่นี่ จิก
400
อ้าว ของมึง หก เจ็ด แปด หก ของกูได้หันน่ะ หก
รวมเป็นเท่าไหร่บัดนี้ จิก 400 บ่
แปด เก้า
มึงนับของมึงโลดบัดนี้
กูได้ 190 196 190 ซะ หกเอา บ่เอาหกนะ 190
เอา
คันแม่นอีบุญ คันแม่นอีบุญเอากู
มื้อวานนี่บ่ได้นับได้
เออ
นับมื้อนี้ได้ร้อยเลย ได้ 190 190
บ่นับดอก
500
400
590 เนาะ นับเป็น 600 ซะเนาะ มันมีปลาย
แล้วแต่
หมด
600 ได้ 600 พี่น้อง รวบรวมเลยพี่น้อง
วานนี่ก็
มื้อวานนี่บ่นับ
มื้อวานนี่ 250
เท่าไหร่ เออ รวม เอารวม 600 700 800 พี่น้อง 800 ปลาย
ประมาณนี้
ตัวนั้นมันใส่กับตัวนั้น
เกือบฮอด 1,000 มัด นับกล้าพี่น้อง ลาแล้วก็มานับกอง มานับกล้าต่อ เพื่อจะฮู้ความชัดเจนพี่น้อง ให้พี่น้องฟัง ไปแล้วพี่น้อง ค่ำมื้ออาบน้ำอาบในก่อน
ให้สิจานหัวมึงเห็นเด้ มึงเอาไปนะ หันนั่นเท่าใด มึงเอาไปน่ะ 100 แล้วของกูนั่นได้นี่นะ 40
<laughs> เปิ้นกำลังถามกันหลงกันเลยคือ
ของสูอีกเด้ ของสูอีกเด้ สูก็นับของสู
นับเลยสิเมือก่อน ตูบน้อยนอนเย็นคักๆ พี่น้อง ไปแล้ว ลาสองเทื่อพี่น้องมื้อนี้ ว้าย บรรยากาศงามขนาดพี่น้องยามมื้อแลง
จักร้อย
เหอ
<laughs>
สี่
มื้อนี้แล้วบวกเอามื้อวาน
600
800
เออ
เอาไล่ของกูเป็นสอง ของกูเป็นสี่
ของกูเองกับเธอบูนะ
ไล่สี่
จ้ะ
บ่ได้หกแล้วเหรอ
กูเองก็ 190
ค่ำแล้วพี่น้อง ไปเมือ
สาม
ขอบคุณคุณหลายๆ ลาแล้วก็ต่ออีกพี่น้อง เผื่อเฮามานับก้าให้ฟังเด้ อยากฮู้ 800 ปลายเนาะเฮ้ยเนาะ รวมๆ อีก 20